โอ้โหไปแล้วครับทุกคนอาเธอร์หมุนอันนี้ใหญ่เลยหมุนบังคับเรือเหรอครับโอ้โหเรามาดูขาลงกัน
อันนี้เป็นกัปตันเหรอ สวัสดีครับคุณกัปตันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย
แล้ว
ลุงเอฟลุงเอฟต้องร้องเพลงแล้วล่องเรือมา
ล่องเรือมาลัดสกุล มันไม่เข้านะป้าก้อย
เอาเหรอ เดี๋ยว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 
อุ้ยเพื่อนๆครับอาเธอร์เราเจออะไรบางอย่างครับตรงนู้นครับ ตรงนู้นน่ะเป็นทางขึ้นแบบนี้เลยแล้วเราจะขึ้นไปข้างบนเรามาดูกันว่าจะเสียวแค่ไหนหวาดเสียวหรือเปล่าโอ้โห โอ้โหอาเธอร์ไหลเลยโอ้เรามาดูขาลงกัน เป็นไรบ้าง น้ำกระเด็นเลยอ่ะโอ้โห เอาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยโอเคเลี้ยวซ้ายอ๋อ นู่น ตรงนู้นอ่ะที่เราขึ้นมาเธอแล้วเขาก็ลงมาแบบนั้นเลย สุดยอดอุ้ยมีนางเงือกด้วยเนี่ย อุ้ย bye bye นางเงือกหน่อย bye bye นางเงือกครับ bye bye ครับตรงนู้นแมวน้ำมีแมวน้ำอีกแล้ว bye bye
บายแม่แม่แม่น้ำ
อาเธอเห็น shark ไหมเห็นปลาฉลามไหม นู่นปลาฉลามเขาส่องกล้องดูพวกเรานี่นะเมื่อกี้เมื่อกี้เขาส่องกล้องดูพวกเราอ่ะดูสิ